สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดผักบุ้งใส่ไข่เจ้า ไปซื้อผักบุ้งแดงมาเนาะ มาคั่วใส่ไข่ผัดใส่ไข่เจ้า ไปทำกันเนาะ ป้าดาวเปลี่ยนตะหลิวก็เหม็นละเจ้า ตะกี้มันเป็นตะหลิวเล็กเนาะ เอาตะหลิวนี่มาทำเจ้า กระทะมันจะบะเสียเนาะ ลืมไปอ่ะ <laughs> ลืมลืมลืมอีกอ่ะ ผัดผักบุ้งใส่ไข่เจ้า คั่วไข่ใส่ผักบุ้งเจ้า <laughs> จะห้องจะเรียกจะได้ก็ได้หมดเนาะ หยอดน้ำไปหน่อยหนึ่งเนี่ย กินกับข้าวสวยอร่อยเจ้า คั่วผักบุ้งผัดผักบุ้งเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกนิดหนึ่ง ผงปรุงรสเจ้า เอาละมันจะเค็ม ผัดผักเราเนี่ยมันจะแป้เค็มนะเจ้า แม่ดาวอันโชยุญี่ปุ่นใส่นิดหนึ่งเนาะ พอดีอันสั่งผักบุ้งแดงมากิน ผักบุ้งแดงบ่ได้กินกำเตือปีนี้ก็เลยสั่งมา จะเอามาแกงมาจ้อว่าเออ พอดีอัน ป้าป้าก็จะกินผัดผักผักบุ้งก็เลยเอาผัดให้เปิ้นเห็นมัดหนึ่งเนาะ เหมาะนะเจ้าใส่ไข่ก็ได้บ่ใส่ไข่ก็ได้ ผงชูรสเจ้า ก้าผักบุ้งมันนั่นมันเป็นผักบุ้งแดงผัดอ่อนๆหน่อยเจ้า กินกับข้าวสวยอร่อย ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดผักบุ้งใส่ไข่ เหมาะขนาดเจ้าทำกันดู ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ